เยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยวิงสุนารสภาตันหังกราทโยพุทธาถาวิสตินายกกาสัพเพปฏิหิตาไมหังมัตะเกเตนสลาสีเสปติหิโตไมหังพุทโธธโมเทโรจเนสังโกปติหิโตไมหังเลสะกุณากโลหาทเยเมอนุรุตโธสารีพุตโตจะทกขิเนโกันโยติภาคสมิงโมกคารโนจวามะเกทัคีเนสาวะเนไมหังอสงันนันทลาหุลา กสโซจะมหานาโมภาสุงมุมโสตะเกเกสันโตเกสัตโตปฏิภาคสมิงสุยโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสพิโตมณิปุงคโบกุมาลกสโปเทโลมเหสีจิตวัทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาศิคุณากะโรปุนโนคุรยมาโรจาอุปาลีนะหัสีวรีเทลาปัญจะอเมชาตานลติติลกามะมะกเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเทลาชิตตะวันโตชิโนรสาชลันตาศีระเตเชนะอังคามกสุสันทิตารัตนัางปลุโตอาศิทักิินเมตตาสุตกังทัชชังปัจโตอาศิวาเมคุริมาลกังขันธโมรับปริตันจาอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาศิเสสาปากาลสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสตตปากาลลังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัชตุปัวาอาเสสาวนิยังยันตุอนันตชินาเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสธาสมุทพปัญเชลชินะปัญชล,ชาญชะละมาะชมหิวิหะลันตังมิเตเลสธาปริตุบังสเพเตมหาปริสาสภาอิเจวันโตสุตโตสุรโคโชินานุภาเวนะชิตตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตายโยสัทธามานุภาวะปริโตจลามิชินะปัญชเชลติ พาหุงสหัสมามพินิมิตาสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโคราสเสนมารังอาณาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเมเตเชยมังคลานิมาลาติเลกามพิยุชิตสัพพราติงโคลมปนาละวกรรมะคมัตฐยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตช,ะะตเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรางอติมาตภูตังทาวาคิจักกวสณีวสสุทารุนันตังเมตตามู้เสกกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิอุคีตตคาคามติหัทสุทารุนันตังทาวันติโยชนปะปัถังกุลิมาระวันตังอิตีพิสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตเตชยมังคารานิ กตวานาการธรรมุทรลังอิวคัคพินียาจินจายทุทวจนังชนก,กายามมชเชสันเตยส,สันเตนโสมวิทินาชิตตวามุนินโทอันเตชสาภวะตุเตเชยมังขาลานิสัจจังวิหายาังมติสัจจก,กวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปัชริโตชิตตวามุนินโทอันเตชสาภวะตุเตเชยมังขาลานิ นันโทปนันทะผู้ชักทงวิพุธทางมหิตทิงปุตเตนะเทระผู้ชเคนะธะมาปยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทดันเตชะสาพระวะตุเตชยมังคลานิทูกาหาทิติผู้ชเคนสุทธาทหัตทัง้งปรามังวิสูที่ชุติมิที่พก,กาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทดันเตชะสาพระวะตุเตชยมังคลานิ เอตาปิภูตชยมังคระอัตคาถาโยวจนโนทินทิเนสรารเตมตันทีฮิตวานาเเกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญ,ญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพะปานินางปูเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนัสจวัาเชนหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกายานางังนันทิวัฒโนเอวังอหังเอวังตะวังวิชยโยโหหีชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปัวิโปคะเลอภิเสเกสักพพุทธานังอักขับปโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตถังพรมจาริสุ ปัทถคนางกายกรรมมังวาจารมังปัทถคีนางปัทกคีนังมโนกรรมมังปานิธีเตปัทถคีนาปัทถคีนานิกาตวานะรพันตเตปัทถคิเนาวตุสัพพะมังขลังหลักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสสทาโสธีพระวันตุเตาวตุสัพพะมังขลังหลักขันตุสัพพระเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารัสาละวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลต่หิงตะหิง,ต,หง,ต,หงตาธรรมทะทาทาเนนะพระวันตุปูชิตา โสถิงกาโรลนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชานาวกาจะพิกโวสารามิกาธานะปฏิอุปสก,กาคามาจะ,ะเทสานิคมาจะอิสลาสัป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผ,ผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอาธาัธโบปะปาติกานีการนิกังธรรมวลังปฏิจเต,าตาสเพปิทุกขะสะกาลนตุสังขยันทาตุจีลังสตังธรมโมธร,รมมัตทาลาจะปุขาลาสังโคโหตุสมัคโควะอัฏฐาจะหิ ตายะจะอัมเหลักขะตุสัทธรรมังสัเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุเนยามะธรรมเมอมริยัปะเวติทิเตปะสันนาโหตุสัเพปิปานิโนปุปปานิโนพุทธสาสเนธรรมมาทารังสัมมาทารังปะเวชันโต กาเลเทโวปวัตสตุวธิภาไวภาวายสัตตานังสมิธังเนตุมเมทนิงมเมตตาปิตามาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชานโนประชังลักขันตุสัพพธาทุกขัมปตาจะนิจ นิทุขขาพยัปตาจานิพยาโสกัปตาจานิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวาเอตาวตาอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปะทังสเพเทวามนุสสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัททายะสีลังลักขันตุสัพพทาพระวาภาวะนิรตาโหนตุคัตฉันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาปรลปรตาปัเจกการันจะยังพลังอรหังตานันจะเตเชนะลักขันพันธตาสัพ,พโส โหตุสัพเพโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดถีโหตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดถีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสดถีโหตุ นิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรีหยญยอดเศรษฐีเหรีหยญไหว้ครู68ตลอดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปีียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิด